สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมีข่าวจากฝั่งพิกซ่าครับเกี่ยวกับ Incredible ภาค 3 ครับที่ทุกคนเนี่ยรอคอย Incredible 3 ครับมีผู้กำกับคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ใครกันครับที่จะมารับไม้ต่อจาก Brad Bird ครับคำตอบนั่นก็คือปีเตอร์ซอนผู้กำกับจากเรื่อง Elemental ครับและ Good Dinosaur Pixar ครับกำลังขยายจักรวาลของ The Incredible ให้ใหญ่ขึ้นอีกครั้งกับภาคที่ 3 ของแอนิเมชันฮีโร่ครอบครัวสุดปังครับ ที่ทำรายได้รวมกันเนี่ยไปมากกว่า 1.8 พันล้านดอลลาร์แบรดเบิร์ดครับผู้เขียนบทและกำกับภาค 1 และภาค 2 ยังคงมีส่วนร่วมในภาคนี้ในฐานะผู้เขียนบท และโปรดิวเซอร์ร่วมกับดาน่าเมเรย์ผู้เคยคว้ารางวัลออสการ์จาก Soul เรื่องราวยังคงติดตามครอบครัวพาครับที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อบ๊อบ และคุณแม่เฮเลน พร้อมลูกๆทั้ง 3 คน ที่ต้องใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา หลังจากรัฐบาลออกกฎหมายห้ามใช้พลังพิเศษ โดยมีนักแสดงนำอย่างแคททีเนลสัน ฮอลลีฮันเตอร์ แซมมวลแอลแจ็กสัน และซาร่าโวเวล ภาคแรกของ Incredible ออกฉายในปี 2004 ครับ และสามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยม ส่วนภาคที่ 2 ครับ ซึ่งฉายในอีก 14 ปีต่อมาทำรายได้ทั่วโลกเนี่ยไปมากกว่า 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในงาน D23 Expo ในปี 2024 ที่ผ่านมาครับดิสนีย์ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า Incredible ภาค 3 เนี่ยกำลังจะมาโดย Brad Bird จะพัฒนาโปรเจกต์นี้ต่อไป แต่เนื่องจากเขากำลังเตรียมงานกำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรกันให้กับ Skydance ครับ จึงไม่สามารถกำกับภาคที่ 3 ได้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามครับปีเตอร์ซอนผู้ที่เคยร่วมงานกับ Brad Bird มาแล้วทุกเรื่องตั้งแต่ Incredible จนถึง Incredible 2 และรวมไปถึงเรื่องล่าสุดครับอย่างเรกัน ก็ได้รับความไว้วางใจจาก Brad Bird และพีทด็อกเตอร์หัวหน้าฝ่ายสร้างสรรค์ของพิกซ่าให้มาสานต่อความยิ่งใหญ่นี้ครับปีเตอร์ซอนครับยังถือว่าเป็นรุ่นเก่าของพิกซ่าด้วย เพราะว่านอกจากจะกำกับแล้วเขายังให้เสียงพากย์ในหลายเรื่องครับ เช่น Ratatouille Monster University และ Lightyear ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ หรือถ้าดูใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากโลกของหนังแอนิเมชันและฮีโร่ที่คุณรัก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ